สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงาน Thai Market Toy นะครับ มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้นะฮะ ใหม่ๆกันเลยนะครับ เป็น ฮอ ดับเบิลยู แอล วี เก้าหนึ่งสอง นะครับ เวอร์ชันอัปเกรด พร้อมอัปเกรดมอเตอร์ด้วยนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ นะครับ มอเตอร์ brushless ก็มีข้อดีนะครับ เป็นมอเตอร์ที่ไม่มีการสึกหรอนะครับ แล้วมีอายุการใช้งานค่อนข้างจะสูงมากครับผม เป็นเป็นปีนะ ถ้าใช้งานดีเป็นเป็นปีครับผม หลายๆปีด้วยบางทีนะฮะ ทนมากนะครับ ถ้าใช้งานได้ถูกต้องตามวิธีนะฮะ อ่า รุ่นนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์หลัก brushless นะครับ อัปเกรดรีโมทนะฮะ อ่า รีโมทตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ พร้อมชุดชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์ แล้วก็หม้อแปลงแบบนี้นะฮะ เรามาดูกล่องนะฮะ หน้ากล่องแบบไหนกันนะครับ ส่วนกล่องก็จะคล้ายๆเดิมนะฮะ แต่ก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้เข้ามาใหม่นะครับ จะเขียนว่า brushless นะฮะ New Product นะครับ ดับเบิลยู แอล Toy นะฮะ ชื่อนี้นะฮะ ก็เป็นสินค้าที่ยอดนิยมนะครับ เพราะว่าเขาจะผลิตอะไรมาทุกรุ่นนะ อะไรจะมีทุกรุ่นนะครับ แนะนำนะฮะ ถ้าใครเจอสัญลักษณ์นี้ก็นะครับ ปลอดสบายใจได้นะครับ ว่าเป็นสินค้าที่มาตรฐานนะฮะ ทั้งก่อนการขายและหลังการขายนะครับ ส่วนตัวลำตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สี่ Channel นะครับ มีระบบเป็น อ่า balance ลูกตุ้มนะฮะ ทำให้มือใหม่ แนะนำเป็นมือใหม่ที่เล่นไม่ใหม่ก็สามารถฝึกกันสบายๆครับ ตัวนี้ถือว่าบินดีนะ การตอบสนองแล้วก็การควบคุมที่แม่นยำนะฮะ นี่ส่วนภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ มีไฟด้านหน้าที่ อ่า canopy แบบนี้นะฮะ ก็มีซ็อกเก็ตเสียบแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ สังเกต สังเกตด้านในตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นมอเตอร์สีชมพูฮะ สีแดงออกชมพูนะครับ คือมอเตอร์ brushless ใช้ระบบทุ่นหมุนนะฮะ ใช้ อ่า เป็นมอเตอร์สามสายนะครับ ใช้จะสร้างความถี่ในสนามแม่เหล็ก แล้วก็ใช้ตัวเองทุ่นหมุนนะฮะ ไม่มีการสึกหรอของมอเตอร์ทำให้อายุการใช้งานยาวนานนะฮะ ครับผมก็จะมี speed control อะแบบนี้นะฮะ อ่า ก็จะมีซ็อกเก็ตเสียบนะฮะ แบบนี้นะ ซ็อกเก็ตบอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะครับ ที่ อ่า มี channel ที่สามเข้ามานะครับ คือสามารถเสียบ speed brushless นะฮะ อ่า ทำให้เราสามารถสานต่อไปถึงสามารถจะแปลงวงรุ่นนี้นะ บอร์ดรุ่นนี้ใส่เป็นเครื่องบินปีกก็ได้นะฮะ รีโมทสี่ channel แบบนี้นะครับ ดัดแปลงก็คุ้มค่านะครับ กับ อ่า การใช้งานต่างๆนะ อนาคตก็สามารถสานต่อเป็นยกบอร์ดเป็นสายเครื่องบินปีกหรืออะไรก็ได้นะ เราเองก็ modify กันเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ แนะนำนะครับมือใหม่ที่อยากสนใจเข้าวงการ อาร์ ซี นะครับ อ่าแนะนำเลยนะฮะแบบนี้นะฮะ ดับเบิลยู แอล วี เก้าหนึ่งสอง นะครับอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ ครับผมก็ ใครสนใจและจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เรานะครับ นะฮะโทรโดยตรงนะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ นะฮะ หรือจะเป็นเว็บไซต์เรานะครับ ไทยมาร์เก็ตทอย ดอท คอม ครับผม ครับผมและสวัสดีครับ